สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับบ่าวเพ็ชร คอสะพาน มาพบมาพ้อกับพี่น้องคือเก่านะครับ สบายดีพี่น้องสปป.ลาวสิจ่าพี่น้องทางเวียดนามนะครับเนาะ แล้วก็พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเนาะนะครับ ไปตลาดคือเก่าพี่น้องกินเนื้อคือเก่าซอยจุนะครับ มื้อนี้ได้เนื้อเสือ นะครับ ไข่หลังแล้วก็เนื้อสดๆนะครับคันแทนา30 กีบตับนะครับ มาคือเก่าละซอยจุ๊นะครับมันขาดบ่ได้ <laughs> บ่าวเพ็ชรนี่อยู่กับซอยจุ๊เนาะพี่น้องมันแซ่บเนาะพี่น้องโอ้เนาะนะ แจ่วเพี้ยนี่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อเรียบร้อยหมดแล้วแจ่วเพี้ยนะครับผักกับเฮาก็มี นะ หอมบัวหอมป้อมหอมเป นะครับผักข้าว นะผักเกษตรผักกระถินละนะครับกระเทียมแล้วก็พริก สดคือเก่านะครับ แจ่วเพี้ยเฮ็ดแล้วแล้ว แต่ยังบ่ทันได้หั่นนะครับเนาะเดี๋ยวพี่น้อง เป็นหยังบ่าวเพ็ชรคือสิหั่นให้พี่น้องเบิ่งนะครับสิซ่าในเด้อพี่น้องแต่ว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยเนาะพี่น้อง บ่าวเพ็ชรเซียนให้เห็นเบิ่งความสดนะครับหั่นไปพร้อมน้ำลายแตกจั่วจั่วไปพร้อมพุ่นแล้วพี่น้อง <laughs> คันมันสดได้หลายนะคันพี่น้องเคยได้ สิรู้ทันทีนะครับผู้กินเนื้อเนี่ย คันเนื้อมันสดนี่หั่นไปพร้อมนี่โอ้ยหยิบใส่ปากไปพร้อมแซ่บพี่น้อง มาลงมือกันเลย เริ่มต้นที่ ไข่หลังเด้อพี่น้อง เนื้อหมัก ปาดหัวใหญ่ตัวใหญ่เป็นเห็นพี่น้อง ไข่หลัง ใหญ่ครับ ไปท่านได้อันขางเดียวอีกครั้งหนึ่งบ่ได้เอาไปก่อนได้ขางเดียวเด้อพี่น้องตัวใดไปก่อนกับผู้นั้นใด
ภาพเก่ายังตราตรึงใจชั่วนิจนิรันดร์ ผ่านพันนานวัน คงมันรักเธอไม่
เบิ่งเนื้อเสือพี่น้อง คักบ่เนื้อเสือ นะ ค่อยๆได้มื้อนี้ เดี๋ยวจะเอาไปย่างพร้อมเด้อพี่น้อง เบิ่ง ไขมันมัน ใส่กับเนื้อพร้อมเด้อพี่น้อง
รอยรักยังจำตรึงติดจิตใจไม่
เบิ่งเนื้อบ่เนี่ยพุ่นน่ะ โอ้โถ เนื้อก็ได้ เอ็นเตียนคักๆ เอาอันละหน่อยเด้อมื้อนี้พี่น้องเดี๋ยวสิกินบ่เบิด
ใจหายเมื่อหวนกลับมาอีกครั้ง ไม่มีน้องนางเคียงข้างล่องทานเคียงกัน ภาพเก่ายังตราตรึงใจชั่วนิจนิรันดร์
มาพี่น้องได้แล้วจวดบัดนี้ คักพี่น้องเลยมันกับข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าเด้อพี่น้อง โอ้มักไง อ่ะ คำแรกเลย นะครับขอเป็น ผสมเด้อพี่น้องรวมมิตรเด้อ เสือ นะครับเนื้อ นะครับเนื้อกับโอ้ย ตับก็มีพี่น้องมึง ตับ30 กีบ ใส่พร้อม ที่เด็ด ไข่หลัง ใส่2อันเลยไข่หลังให้เบิ่งพี่น้อง จุ่มลงไปเลยบัดนี้ให้มิดจุ่มให้มิด พี่น้อง รวมกันทั้งหมดเลย ผักข้าวพี่น้อง ผัก กินสดๆเด้อพี่น้อง จอก กินสดๆนี่โถ่ๆๆ เบิ่งพี่น้อง นี่ คักแฮง แซ่บหลาย กินเนื้อนี่แซ่บนะครับ กินยามใดก็แซ่บบ่เทื่อ ฝนตกมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ ติดมาแล้ว ตกดีเลยแหละหลังบ้านประเภทนี้ ฝนน่ะ ตับดู นี่ โอ้ คัก คักแฮง ไข่หลังเลยล้วนๆ 30 กีบ เนื้อ สองก้อน ไข่หลังเนาะ ตับ นี่ บักจอก ง่ายเติมบักจอก เนื้อเสือร้องไห้นี่ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง พาดเข้าไปปุ๊บนี่ แจ่วเพี้ยเฮาคัก นี่ มีบุญมีงานครับต้องมีเนื้อเนาะพี่น้องเนาะเนื้องัวเนี่ยคู่กับพี่น้องทั้งคนอีสานเฮาอยู่แล้วนะครับเนาะ มีบุญมีงาน มีบัก40แล้วก็ต้องมี เนื้อนะครับ แล้วหมู่บ้านก็ขาวขาแบ่งกันขาปั่นปลากัน โอ้ เริ่มแห้งมาแล้วพี่น้องเริ่มทะลุแล้ว เอาได้ล่ะพี่น้อง คือบ่ทันได้อิ่ม อ๋อจำเป็นแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวว่าเพชรสิไปนั่งกินต่อ นะครับ สิได้ลาพี่น้องก่อนรถฝนเริ่มแห้งมาแล้ว มันอิ่มอยู่ เอาพี่น้อง คลิปนี้ถือฝนไหลได้ ต้องลำลาพี่น้องนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ แซ่บกว่าเสือพี่น้อง